ใครว่าละครน้ำเน่าที่ฉายทางทีวีทุกวันนั้นน่าเบื่อเนื้อหายังคงวนเวียนแต่เรื่องแย่งผัวแย่งเมียชาวบ้าน เรื่องแม่ผัวลูกสะใภ้อะไรทำนองนี้วนเวียนอยู่เท่านี้แล้วคนดูจะเบื่อ แต่พอนำกลับมาสร้างใหม่หรือฉายซ้ำใหม่เรื่องไหนก็เรื่องนั้นฮิตติดลมบนซะทุกที คงจะเพราะเนื้อหามันใกล้เคียงกับชีวิตของคนทั่วๆไป ก็ชาวบ้านร้านตลาดคนไหนบ้างที่จะไม่เจอปัญหาโลกแตกเช่นละคร นางใบตองดูละครไปก็เบ้ปากบ่นขมุบขมิบไปแกเคยดูตอนที่ฉายหลังข่าวตอนกลางคืนจนจำเนื้อเรื่องได้หมดแล้วแต่พอเอามาฉายใหม่ในตอนบ่ายก็ยังตามดูอีก ขณะนี้นั้นนางนั่งอยู่กลางกองผ้ากลางบ้านมือคัดดูเสื้อผ้าที่วางกองตรงหน้าไปตาก็จ้องละครทีวีไปใจก็คิดไปถึงเรื่องละครเรื่องตัวเองสับสนปนเปกันไปหมด ระหว่างนี้นางใบตองกำลังขมักเขม้นปะชุนผ้าที่รวบรวมและนำมากองไว้หลายวันก่อนหน้านี้แล้วอันเป็นเสื้อผ้าของคนที่เขาเอามาจ้างให้ทำ รวมทั้งของตัวแกเองและของลูกชายที่ขนมาทิ้งไว้ให้ด้วย เพราะลูกชายนางใบตองนั้นขยันซื้อแต่เสื้อผ้า มันซื้อเองหรือเมียมันซื้อให้ก็ไม่รู้สินะ ผู้ชายอะไร เสื้อผ้ากองเป็นภูเขาเหล่ากาขนาดนี้ มากเสียกว่าของผู้หญิงอีก นางใบตองรำพึงในใจ เวลากลับมาบ้านลูกชายก็มักจะเอาเสื้อผ้าใส่มาจนเต็มกระเป๋าแล้วก็ไม่เอากลับไปเลยสักตัวในกระเป๋าเดินทางตอนขากลับก็ขนแต่ของกินที่แม่ทำไว้ให้กลับไปเท่านั้น เสื้อผ้าบางตัวที่ลูกชายขนมาทิ้งไว้ที่บ้านบางตัวก็ยังเห็นเขาใส่อยู่บ้างเวลากลับมาบ้านแต่บางตัวเขาก็บอกให้แม่เอาไปแจกเพื่อนบ้าน เสื้อผ้าเหล่านี้ยังใหม่อยู่บางตัวก็แค่กระดุมหลุดฉีกขาดนิดหน่อยตะเข็บปริแตกชายเสื้อรุ่ยหรือกางเกงซิปเสียลูกชายของแกก็ไม่ยอมใส่แล้วเขาบอกแม่ว่า เสื้อผ้าสมัยนี้ราคาถูกจะตายใส่แล้วทิ้งเลยก็ยังได้เมียของเขาขยันช้อปปิ้งเห็นเสื้อผ้าของลูกชายยังกองเป็นภูเขาขนาดนี้เชื่อได้ว่าถ้าเป็นเมียของเขาคงกองใหญ่กว่านี้สักสามสี่เท่าเป็นแน่ นางกระเชอก้นรั่วเอ้ย ผู้หญิงดีๆมีเยอะแยะไม่ไปเลือกดันมาเลือกเอานางคนนี้มาเป็นเมีย เชอะ นางใบตองเบะปากอีกรอบตอนที่นางเห็นเสื้อผ้าพวกนี้แล้วตอนแรกก็นึกเสียดายมากแต่นางใบตองนั้นก็เลือกทำตามคำของลูกชายบอกนางใบตองคิดว่าก่อนที่จะให้ของใครเข้าไปแกก็หยิบจับพวกมันเอามาซ่อมแซมซะหน่อยก็ไม่เสียแรงเสียเวลาอะไรเท่าไหร่ให้คนเข้าไปแล้วพอได้ไปเขาก็จะได้เอามาใช้ประโยชน์ได้เลยทันทีไม่ต้องเอามันไปหมกไว้ใต้ตู้เพราะได้ไปแล้วแต่ก็ใส่ไม่ได้คนให้ไปตอนนี้แล้วก็สูญเปล่าของไม่มีประโยชน์ก็อย่าให้ใครเข้าไปเลยนางคิดแบบนี้ นางนึกถึงสมัยก่อนตอนที่ยังสาวอยู่สมัยนั้นเงินทองยังหายากมากเสื้อผ้ากว่าจะได้ตัดใหม่ก็ต้องรอเทศกาลงานบุญหรือเวลาที่จำเป็นเท่านั้นเสื้อผ้าที่มีอยู่แล้วก็ใช้แล้วใช้อีกจนมันเก่าคร่ำคร่าหรือเก่าขาดก็ยังอุตส่าห์ทนนั่งซ่อมใส่แล้วใส่อีกจนใส่อีกไม่ได้ก็เอาให้คนอื่นไปใช้ต่อได้อีกหลายรุ่นจนใช้ไม่ได้จริงๆแล้วนั่นแหละเสื้อผ้าเก่าจึงกลายเป็นผ้าเช็ดมือ เช็ดจานบ้างสุดท้ายก็เป็นผ้าถูพื้นบ้านซึ่งเป็นไม้กระดานยิ่งเช็ดถูก็ยิ่งสะอาดเอี่ยม สมัยนั้นคนอยู่แต่บ้านไม้กระดานกันผ้าถูบ้านจึงเป็นของจำเป็นซึ่งกว่าจะยอมทิ้งได้ก็เรียกได้ว่าใช้จนคุ้มค่าเลยทีเดียว คนสมัยก่อนจึงรู้ซึ้งถึงคุณค่าของข้าวของเงินทองกว่าคนสมัยนี้กว่าจะซื้อหาเสื้อผ้าแต่ละชิ้นก็คิดแล้วคิดอีกรอเทศกาลงานบุญที่จำเป็นต้องนุ่งของใหม่จริงๆจึงจะซื้อไม่ใช่ซื้อทุกครั้งที่อยากได้ของใหม่และถ้าซื้อเสื้อมาหรือตัดไว้แล้วมีตัวไหนที่ไม่ชอบลายไม่ชอบสีของมันก็ต้องรอตาแปะหาบของมารับย้อมผ้าให้เป็นสีดำเท่านั้นไม่มีหรอกที่จะทิ้งขว้างกันง่ายๆเหมือนคนสมัยนี้ คนสมัยก่อนไม่นิยมไปซื้อหาผ้าดำหรือตัดเสื้อผ้าสีดำมาแขวนเก็บเอาไว้ในตู้กันหรอกเพราะมันเป็นลางไม่ดียิ่งถ้าในบ้านมีคนป่วยอยู่ก็ยิ่งแย่กันไปใหญ่ จะยกเว้นก็แต่ นาง นางใบตองนึกถึงคนคนนั้นแล้วก็ส่ายหน้าพยายามที่จะลืมคนที่อยู่ในห้วงคำนึงตอนนี้ไปให้ได้ซึ่งนางก็ทำมาได้ทุกครั้งทำให้เหมือนว่ามันเป็นแค่ความฝัน ฝันร้ายที่พอตื่นขึ้นมาทุกอย่างก็หายไป นางจึงมานึกเรื่องเสื้อผ้าต่อการจะหาเสื้อผ้าสีดำมาใช้ก็ต้องรอให้มีเหตุปัจจุบันทันด่วนหรือมีการตายเกิดขึ้นจึงค่อยวิ่งหามาใส่กันทีนึง แต่ถ้าจะเอาเสื้อผ้าเก่าไปย้อมดำแล้วเก็บไว้ก้นตู้เวลาหยิบมาใช้ก็ไม่มีใครว่าเพราะมันเป็นของเก่าแล้ว แต่คนสมัยนี้ซื้อหาเสื้อผ้าสีดำกันเป็นเรื่องปกติที่เป็นเช่นนี้คงเป็นเพราะยุคสมัยมันต่างกันนี่เอง นางนึกถึงเสื้อผ้าสีดำแล้วก็พลันนึกถึงงานศพครั้งสำคัญหนหนึ่งหนนั้น อีกแล้ว เอ๊ะวันนี้เป็นอะไร คอยแต่จะนึกถึงอยู่นั่นแหละ นึกไปแล้วก็ใจคอไม่ดี รู้สึกคอแห้งผากใจคอหวั่นไหวขึ้นมาทันที มันนานกว่าสิบปีมาแล้วสินะ หนนั้นนางรื้อตู้หยิบเสื้อผ้าสีดำที่เก็บซ่อนไว้ใต้ตู้มาดูครั้งแล้วครั้งเล่าอยากจะใส่มันเพื่องานของคนคนนั้นเต็มทน ก็เพียงเพราะว่าความทุกข์ที่ต้องเผชิญในสมัยนั้นอยู่ทุกวันนั่นแหละ ที่มันทำให้คิดอะไรเลวร้ายแบบนั้น นางอยากจะให้คนคนนั้นรีบตายไปเสีย นางใบตองยิ่งคิดก็ยิ่งโมโหตัวเองจึงหยุดพักกินข้าวเที่ยงเมื่อบ่ายคล้อยไปแล้ว ก่อนหน้านี้นั้นนางรับเย็บปะชุนเสื้อผ้าให้ชาวบ้านละแวกนี้ด้วยค่าจ้างค่าออนน้อยมากจนแทบจะไม่ได้อะไรมากมายแค่อาศัยพอทำแก้เหงาไปเท่านั้น เวลาชาวบ้านเอาเสื้อผ้ามาให้ปะชุนหรือตัดดัดแปลงอะไรก็ได้มีเวลาพูดคุยกับคนอื่นบ้าง แต่บ่ายนี้ใจไม่ตั้งหรือไม่มีสมาธิเอาซะเลยฝืนทำไปได้ไม่นานไม่ทันเสร็จงานแม้สักชิ้นเดียวก็ต้องเลิก วันนี้มันเป็นบ้าอะไรกัน แล้วคืนนั้นกว่านางใบตองจะหลับตาลงได้ก็แววเสียงไก่ขันเข้าไปแล้วพอหลับไปแล้วคืนนั้นก็ฝันถึงงานศพบ้านั้นทั้งคืน ตื่นเช้ามานางก็งัวเงียเพราะนอนไม่เต็มอิ่มหลับไม่เต็มตายิ่งมาครุ่นคิดถึงสิ่งที่ลูกชายบอกตอนที่เขากลับมาบ้านครั้งก่อนแล้วคอก็แห้งผาก หัวใจก็เริ่มเต้นระรัว หรือว่า นี่มันจะต้องถึงเวลาที่แกจะต้องชดใช้กรรมแล้ว แต่เวลาสิบสี่ปีที่ผ่านมานี้ คุณความดีสารพัดที่เพียรสร้างสมมันจะไม่หักล้างกันบ้างเลยหรือ เหมือน เหมือนเจ้าของงานศพในฝันเมื่อคืนที่ผ่านมานั่น ถ้าแต่งงานกันแล้วผมจะให้เมียผมออกจากงานแล้วมาอยู่บ้านเป็นเพื่อนแม่นะ แววเสียงลูกชายบอกดังขึ้น เขาพูดเช่นนี้เป็นเชิงปรึกษาหารือมาหลายรอบ หลายปีแล้วที่ผ่านมานางใบตองต้องคอยบ่ายเบี่ยงมาตลอดว่านางนั้นยังแข็งแรงให้เมียของเขาทำงานต่อไปเถอะ ให้ผัวเมียดูแลกันอยู่ทางโน้นดีกว่า จะแยกกันมาอยู่ใช้ชีวิตที่บ้านนอกแบบนี้ทำไม แต่แล้วเมื่อวันก่อนนี้เองนางก็ต้องยอมรับความจริงสักที คงต้องให้กุ้งออกจากงานจริงๆแล้วล่ะแม่ กุ้งแพ้ท้องมากเลย ให้ออกมาอยู่บ้านเป็นเพื่อนแม่ดีกว่านะ ที่บ้านเขาก็ไม่มีใครแม่ของเขาก็ตายแล้วมีแต่แม่เลี้ยง ญาติพี่น้องทางโน้นก็ไม่ค่อยมีใครยินดีปรีดากับเขานัก ลูกชายโทรมาบอกเมื่อวันก่อนนี้เอง อีกไม่นานบ้านอันสงบสุขของนางก็จะแปรเปลี่ยนไปอีก มีคนคนหนึ่งซึ่งไม่ค่อยถูกชะตากันนับแต่แรกเห็นมาอยู่ร่วมบ้าน นี่นางใบตองจะไม่มีทางหนีเวรกรรมพ้นเลยหรือยังไงกันนะ แม่ไม่สบายอย่างนี้ผมก็เป็นห่วงนะ ให้เมียผมมาอยู่กับแม่เถอะ ตอนนี้เขาตั้งท้องหลานของแม่อยู่ แม่จะได้คอยบอกคอยสอนเขา นี่หลานของแม่คนแรกเลยนะผมหวังเอาไว้มาก ลูกชายโทรมาย้ำเมื่อเขารู้ว่าสองสามวันก่อนนางไม่สบายแต่ก็ไม่ยอมไปหาหมอเขาเลยเลื่อนเวลาพาเมียมาอยู่บ้านกับแม่ให้เร็วขึ้นกว่าที่กำหนดไว้ รู้อย่างนี้ไม่บอกให้รู้ก็ดีว่ากำลังเป็นไข้อยู่ นางใบตองบ่นพึมพำในใจลำพัง อีกหน่อยชีวิตที่เงียบสงบมีอิสระเสรีของนางคงเปลี่ยนไป ตอนนี้ใครจะบงการชีวิตใครกันหนอ แม่ผัวหรือว่าลูกสะใภ้ นางยังคงรำพึงถึงความฝันถึงศพนั้นอยู่ไม่วายด้วยใจวิว ว่าตัวเองจะเป็นฝ่ายเพลียงพล้ำเพราะกรรมที่ทำเอาไว้นั้นมันชัดเจนเหลือเกิน จนกระทั่งเวลานั้นมาถึง เมื่อรถขนข้าวของเข้าบ้านมาลูกสะใภ้ยกมือไหว้นางแล้วนั่นแหละนางใบตองถึงเริ่มตระหนักแล้วว่า ถึงเวลาที่ตนต้องชดใช้กรรมแล้วจริงๆเอาเถอะ เมื่อได้พลาดพลั้งทำกรรมไปแล้วถ้าถึงเวลาต้องชดใช้ก็ควรชดใช้เสีย รีบชดใช้มันไปก่อนตายนี่แหละจะได้ไม่ต้องไปตกนรกขุมที่ลึกนัก แล้วชาติหน้าจะได้ไม่ต้องมาผจญกรรมกันอีกเพราะถ้าชาตินี้ชดใช้กันไปแล้วไม่มีเจ้ากรรมนายเวรกันอีกแล้วชาติหน้าถ้าได้เกิดชีวิตคงสบายและดีกว่านี้ นางใบตองรำพึงรำพันเหมือนจะทำใจได้แล้วขณะมองลูกชายพยุงลูกสะใภ้ขึ้นบ้านพลันนึกไปถึงเหตุการณ์เมื่อสามสิบกว่าปีก่อนโน้น สามีของนางก็เคยทำเช่นนี้เหมือนกันโดยมีสายตาแม่ผัวของนางมองตามอยู่ แต่งเมียเข้าบ้านให้เมียอยู่กับแม่ ตำนานแม่ผัวลูกสะใภ้ที่ไม่รู้กี่พันกี่ร้อยเรื่องเมื่อผู้หญิงสองคนที่ต่างรักผู้ชายคนเดียวกันเมื่ออยู่ร่วมบ้านกันแล้วมันก็คือสงครามย่อยๆในบ้านนั่นเอง ยี่สิบกว่าปีที่อยู่ร่วมชายคากับแม่ผัวนั้นชีวิตของนางใบตองมีทุกข์มากกว่ามีสุข ซึ่งสุขนั้นหน้าตาเป็นอย่างไรนางแทบไม่เคยเห็น ยิ่งตอนที่ผัวนางตายไปแล้วชีวิตก็ยิ่งกว่าตกนรก นี่ถ้านางเกิดมาโดยไม่ได้เป็นลูกกำพร้าหน้าเสี้ยวหรือไม่เป็นหัวเดียวกระเทียมรีบแค่มีญาติพี่น้องคุ้มกันเกรงใจกันอยู่บ้างแม่ผัวคงไม่ข่มเหงราวีนางเอาขนาดนี้ แม้ตอนเลี้ยงลูกอยู่ทุกวันก็แทบกินข้าวกับน้ำตาเพราะแม่ผัวเข้ามาบงการชีวิตทุกอย่าง ตอนที่ผัวตายไปแล้วแต่ลูกยังเล็กอยู่นั้นก็ยิ่งสาหัส นางต้องออกไปทำงานนอกบ้านตามคำบัญชาของแม่ผัวทำงานในโรงงานเงินเดือนกี่บาทแม่ผัวก็รู้ทุกอย่าง หาเงินได้เท่าไหร่แม่ผัวริบหมด ต้องตัวแกเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ถือเงินไว้ในบ้าน สภาพจำทนเช่นนั้นมันยิ่งกว่าตกนรกหมกไหม้มาตั้งแต่ผัวยังไม่ตายแล้ว พอผัวตายแล้วแม่ผัวก็ยิ่งข่มเหงโขกสับไม่รู้เวรกรรมแต่ปางไหนที่นางต้องมามีชีวิตเช่นนี้ สมัยนั้นแต่ละวันกว่าจะได้เข้านอนก็ต้องให้แม่ผัวหลับไปแล้วก่อนเมื่อแม่ผัวตัวดีตื่นนอนงานบ้านงานครัวทุกอย่างต้องเสร็จสรรพวันไหนที่แกตื่นเช้าทั้งบังเอิญตื่นและตั้งใจตื่นด้วยความอยากจะแกล้งลูกสะใภ้ หากไฟยังไม่ติดเตาหม้อข้าวยังไม่ตั้งอยู่บนนั้นนางใบตองก็ต้องระวังตัวให้ดี สำหรับนางใบตองนั้นหากสงครามโลกครั้งที่สามเกิดขึ้นก็ยังไม่น่ากลัวเท่าแม่ผัวโมโหร้ายและเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น ทุกๆวันระหว่างนั้นนางจึงดำเนินชีวิตไปเหมือนหุ่นยนต์ต้องคอยทำตามที่แม่ผัวสั่งและบงการ ชีวิตในโรงงาน ก็ทำตามที่หัวหน้าและเครื่องจักรมันสั่งให้ทำงานเริ่มต้นเมื่อไหร่ชีวิตก็เป็นหุ่นยนต์ไปจนเลิกงานพอกลับมาถึงบ้านก็ยังต้องทำตามที่แม่ผัวขีดเส้นสั่งการเอาไว้อีก จะหนีไปไหนก็ไม่ได้เพราะรักลูกเหลือเกินถ้าทิ้งลูกไว้กับยายแก่นี้นางใบตองขอตายไปเลยซะดีกว่า เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วนั้นนางจึงต้องทนส่วนแม่ผัวเมื่อบงการอะไรแล้วได้ดังใจก็ยิ่งได้ใจ ไม่มีใครกล้าว่าแกได้แม้สักคนสิทธิ์ขาดของการเป็นแม่ผัวมีมากกว่าแม่แท้ๆที่ให้กำเนิดชีวิตนางใบตองมาเสียอีก ผู้หญิงสองคนพันผูกกันด้วยความทุกข์ทรมานเช่นนั้นจนกระทั่งแม่ผัวตกบันไดป่วยเป็นอัมพฤกษ์จึงได้ถึงเวลาที่นางใบตองจะเอาคืน ชีวิตไม้แสนลำเค็ญที่กลายเป็นความเจ็บแค้นมานานหลายปีทำให้นางใบตองคิดสั้นไม่ได้คิดยาวทว่านับว่าเป็นบุญเหลือเกินที่ญาติของแม่ผัวอยากจะอุปการะหลานชายกำพร้า เพราะเห็นแม่ผัวนางที่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยทุกอย่างมันจึงเข้าทาง ถึงตอนนี้แม่ผัวกลายเป็นคนป่วยอนาถาไปเสียแล้วทางชีวิตหมุนกลับแม่ผัวถูกลูกสะใภ้ข่มเหงเอาเข้าบ้าง นางใบตองบงการชีวิตแม่ผัวทุกเวลานาทีเหมือนดังที่เคยถูกกระทำมา ผู้หญิงสองคนผลัดกันหมุนกงกรรมกงเกวียนให้กันโดยไม่รู้ตัว ยามใดที่ลูกสะใภ้เลิกงานมาแล้วเห็นแม่ผัวยังนอนจมกองอึกองฉี่อยู่เมื่อนั้นแหละ สงครามโลกครั้งที่สามก็ยังน่ากลัวน้อยกว่า คนทำงานมาเหนื่อยๆนะเว้ย กลับมาแทนที่จะได้พักผ่อนกลับต้องมาเช็ดอึเช็ดฉี่แกอีก คิดจะแกล้งกันใช่ไหม แกนั่นไม่ใช่แม่ฉันรู้สึกบ้างไหม สำนึกบ้างไหม อยากจะนอนแช่อึแช่ฉี่ของตัวเองก็นอนไป แต่ข้าวปลาน่ะไม่ต้องกินมาหรอกวันเนี้ยนางใบตองคาดโทษเอากับแม่ผัว เป็นแค่อัมพฤกษ์ยังเดินเหินไปไหนมาไหนได้ ดูแลตัวเองให้สะอาดก็ได้ ก็ยังทำสำออยอยากจะเป็นอัมพาตให้คนอื่นเข้ามาดูแลหรือยังไง อยากตายไวหรือตายช้า นี่ฉันไม่ใช่ลูกแกนะแค่ลูกสะใภ้จำไม่ได้หรือไง แค่ฉันอยู่ด้วยนี่ก็บุญโขกันแล้ว ไม่ปล่อยให้แกแห้งตายคาบ้านก็ดีแค่ไหนอย่ามาทำตัวน่ารำคาญมากเข้าใจไว้ด้วย ฉันไม่อยู่ก็หัดลุกมาทำงานบ้านบ้าง เช็ดถูปัดกวาดแข้งขาจะได้ไม่ง่อยเปลี้ย อ้าว นี่ผ้าขี้ริ้ว นางใบตองร่ายยาวพลางโยนผ้าขี้ริ้วและไม้กวาดให้แม่ผัวอัมพฤกษ์แล้วก็เดินลงเรือนโครมโครมไปทำงาน วันไหนกลับมาบ้านสะอาดเอี่ยมเสื้อผ้าซักตากพับเก็บเรียบร้อยก็อารมณ์ดียอมให้แม่ผัวตักข้าวกินเองได้ แต่ถ้าไม่ถูกใจอะไรนิดหนึ่งก็ยกหม้อข้าวหม้อแกงไปเก็บเอาไว้ ของกินดีๆที่มีหรือมีคนเอามาเยี่ยมนางก็เอาไปซ่อนไว้ในห้องของตัวเองใส่ลูกกุญแจแน่นหนาอยากจะให้กินเมื่อไหร่ก็ให้กินไม่อยากให้ก็ไม่ให้ แม่ผัวจะทำอะไรได้เพราะตอนนี้ตัวเองเป็นฝ่ายเพลียงพล้ำซะแล้ว ไม่มีใครรู้ว่านางใบตองนั้นกำลังบงการชีวิตแม่ผัวอยู่คนส่วนใหญ่ก็จะเห็นนางเป็นลูกสะใภ้ที่ดีแม้จะเจ้าอารมณ์ไปหน่อยแต่ก็ยังดูแลแม่ผัวทั้งที่นางจะทิ้งแม่ผัวไปหรือหนีไปมีผัวใหม่ตั้งแต่ยังสาวเลยก็ได้แต่นางก็ไม่ทำคนเขาไม่รู้ว่าแม่ผัวนั้นกินอยู่อดอดอยากอยากกินข้าวไม่เป็นเวล่ำเวลา วันใดแม่ผัวทำตัวไม่สบอารมณ์นางใบตองก็ไม่ให้กินข้าวทั้งข่มเหงบงการชีวิตและใช้วาจาเชือดเฉือน เป็นอย่างนี้เรื่อยมาจนกระทั่งลูกชายเรียนจบมีงานทำเขาก็ขอให้แม่ลาออกจากโรงงานบอกว่าจะส่งเสียเลี้ยงดูแม่กับย่าเอง ซึ่งพอถึงตอนนั้นแม่ผัวของนางก็นอนแกร่วกลายเป็นอัมพาตเต็มตัวแล้ว นางใบตองแทนที่จะเวทนาคนแก่กลับกลั่นแกล้งสารพัดคนป่วยไม่มีทางสู้นอกจากเก็บปากไว้บอกเล่าให้หลานชายรับรู้ แต่เขาก็เชื่อแม่มากกว่าเพราะสิ่งที่เขาเห็นแม่ทำกับย่าเวลาที่เขามาอยู่บ้านนั้นเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับที่ย่าเล่าชนิดว่าสุดขั้วแทบทุกอย่างทุกเรื่อง เวลาลูกชายกลับไปแล้วนางใบตองก็จะหาเรื่องด่าว่าแม่ผัวชราทุกเรื่อง บางทีก็เอาเสื้อผ้าชุดดำออกมาให้แม่ผัวดูให้คนแก่เลือกว่าจะให้นางใส่ตัวไหนวันไหนที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะตอนแรกที่นางใบตองมาเป็นลูกสะใภ้แม่ผัวก็สั่งห้ามไม่ให้นางซื้อเสื้อผ้าใหม่อ้างว่าสงสารลูกชายที่ต้องหาเงินคนเดียว ยกเว้นว่า แกจะเป็นคนอนุญาตให้ซื้อเสียก็เท่านั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่แม่ผัวเห็นลูกสะใภ้ใส่เสื้อผ้าใหม่นางก็จะโกรธเกรี้ยวหาเรื่องด่าสารพัด วันดีคืนดีเสื้อผ้าใหม่ของนางใบตองก็จะถูกแม่ผัวซึ่งอยู่กับบ้านเอาไปย้อมสีดำซะหมด จำไว้ ฉันไม่ให้ใส่ก็คือไม่ให้ซื้อมาใส่ แกรู้ไหมเสื้อตัวหนึ่งผัวแกต้องเสียเหงื่อหมดแรงไปตั้งเท่าไหร่ อย่าให้ฉันเห็นอีกนะ เสื้อผ้าสีดำเหล่านั้นอยู่ในตู้ทับซ้อนกันไว้เป็นกอง นางใบตองเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟันเพราะแม้กระทั่งตอนที่ผัวของนางตายไปแล้วแม่ผัวก็ยังไม่เลิกพฤติกรรมเช่นนี้ ห้องนอนของนางนางไม่มีสิทธิ์ใส่กุญแจเช่นเดียวกับตู้เสื้อผ้าและทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านของแม่ผัวแม่ผัวเอาแต่อ้างความเป็นเจ้าของบ้านหรือค้นได้ทุกอย่างตามอำเภอใจ แกจะใส่เสื้อสวยๆไปทำไม เอาไว้ล่อเสือล่อตะเข้หรือยังไง ฉันห้ามก็คือฉันห้าม ทำไมเข้าใจยากเย็นนัก แน่นอนว่าเสื้อผ้าดีๆสวยๆพวกนั้นถูกแปรสภาพเป็นเสื้อดำไปทั้งหมด จนนางใบตองต้องเลิกซื้อ เพราะแม่ผัวอาละวาด ดังนั้นตอนที่แม่ผัวนอนป่วยแล้ว เสื้อผ้าสีดำเหล่านี้จึงเป็นเครื่องมือแก้แค้นชั้นดี จนกระทั่งแม่ผัวจากไปแล้วด้วยความสาแก่ใจของนาง เรื่องพวกนี้ถูกเก็บงำไว้ในเบื้องลึกของจิตใจนางใบตอง ไม่มีใครรู้ใครเห็น สงครามระหว่างแม่ผัวลูกสะใภ้คู่นี้เลยสักนิด ตอนนั้นนางใบตองลืมไปแล้วเรื่องกฏแห่งกรรม จนกระทั่งลูกชายพาแฟนสาวมากราบ ซึ่งเมื่อได้เห็นหน้ากันครั้งแรก นางก็ต้องสะดุ้งจนสุดตัว กุ้งซื้อเสื้อมากราบแม่ค่ะ สีสวยเหมาะกับแม่มาก เห็นไหมคะ ใส่แล้วแม่ดูสวยผ่องขึ้นมาทันทีเลย แม่เปลี่ยนใส่ชุดนี้พรุ่งนี้เลยนะ กุ้งอยากเห็น นางใบตองจำต้องใส่เสื้อที่แฟนลูกชายซื้อมาให้ด้วยความเกรงใจลูกชาย แม้กระทั่งงานวันแต่ง นางก็ต้องแต่งตัวตามที่ลูกสะใภ้จัดแจงหามาให้ ลูกสะใภ้เข้ามามีบทบาทในชีวิตของนางมากขึ้น เจ้ากี้เจ้าการ จัดแจงทุกอย่าง คอยบงการชีวิตแม่ผัวโดยอ้างเหตุว่าเป็นหน้าที่ของลูกสะใภ้ เพราะชีวิตหล่อนนั้นไม่มีแม่เป็นของตัวเอง มีแต่แม่เลี้ยง ครั้นพอมีแม่ผัวเลยอยากทำตัวเป็นลูกสะใภ้ที่ดีบ้าง ในเมื่อตอนนี้หล่อนมีแม่ผัวแล้ว ก็อยากทำดีกับแม่ผัวเหมือนแม่ของตัวด้วย ตอนแรกนางใบตองยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรนัก ก็ยังเอออห่อหมกตาม เพราะยังเห่อลูกสะใภ้อยู่ และเกรงใจลูกชายมากด้วย แต่พอนานวันเข้านางก็เริ่มรำคาญในตัวลูกสะใภ้คนนี้ พอเป็นแม่ผัวลูกสะใภ้กันแล้วหล่อนก็ยังขยันซื้อเสื้อผ้ามาฝากนางใบตองเสมอ แถมบังคับให้ใส่อีกไม่รู้ตั้งกี่รอบ ลูกสะใภ้มาเที่ยวบ้านกับผัวคราวใด หากเห็นนางใบตองใส่เสื้อผ้าตัวอื่นที่หล่อนไม่ได้เป็นคนซื้อให้ หล่อนก็จะตัดพ้อต่อว่าต่อหน้าทันที นั่นยังดีที่อยู่ไกลกัน แต่ต่อไปจากนี้แล้ว แม่ผัวลูกสะใภ้จะต้องมาอยู่บ้านเดียวกัน มันจะน่าสะพรึงขนาดไหนกัน นางใบตองนั้นก็ได้แต่คิดในใจ ลูกชายที่ไม่เคยรู้เรื่องราวใดเลย ในตอนนี้ เมียว่าอันใดดีก็เห็นว่าดีงามตามเมียเสียทุกอย่าง ซึ่งเป็นเรื่องที่นางใบตองรู้สึกขวางใจนัก พออยู่กันไปนานวันเข้า เรื่องความขัดแย้งที่ลูกชายไม่รู้ก็เริ่มก่อตัวรุนแรงขึ้น นางใบตองหมั่นไส้ลูกสะใภ้ขนาดหนัก แล้ววันหนึ่งนางก็ขนเสื้อผ้าที่ลูกสะใภ้ซื้อให้มากองไว้หน้าบ้าน แล้วเรียกตาแปะย้อมผ้า มาเอาผ้าทั้งหมดไปย้อมดำ อ้าว แม่ทำอะไรคะเนี่ย ก็เห็นเห็นอยู่ จะย้อมสีเสื้อผ้ายังไงล่ะ นางใบตองตอบอย่างเสียไม่ได้แล้วก็รู้สึกคุ้นๆเองว่าเคยเห็นฉากแบบนี้เคยผ่านมันมาแล้ว แต่วันนี้มันกำลังปรากฏที่สถานที่เดิมมีแต่คนที่เปลี่ยนบทบาทไปและมีตัวละครตัวใหม่เข้ามาแทนที่บทที่ตัวเองเคยผจญมาแล้วจะยอมให้เสียเงินไปทำไมคะแม่ จะใส่เสื้อผ้าสีดำก็ไปหาซื้อเอาใหม่ก็ได้เดี๋ยวกุ้งไปช่วยเลือกนะคะ ไม่ต้องมายุ่งนี่มันของของฉันฉันอยากจะทำก็ทำ ไม่ได้นะคะ ดูสิเสื้อทุกตัวเนี่ยกุ้งซื้อมาให้แม่ทั้งนั้นเลย ของแพงๆดีๆมีราคานะคะ ย้อมดำไปทำไม แล้วแม่ไม่รู้หรอคะว่าเสื้อผ้าสีดำเนี่ยคนเขาถือ ยิ่งกุ้งกำลังท้องอยู่ด้วย ถ้าเกิดหลานแม่เป็นอะไรไปล่ะจะทำยังไง ทำไมต้องเกิดกับหลานฉันล่ะเกิดกับคนอื่นก็ได้นี่ นางใบตองตอบลูกสะใภ้ค้อนควักพอผัวของหล่อนกลับมาลูกสะใภ้ก็ถลาไปฉอเลาะทันทีนางใบตองก็ต้องโดนลูกชายตัดพ้อต่อว่าไปตามระเบียบ กุ้งเขาหวังดีกับแม่ทำไมแม่จะต้องเห็นเป็นเรื่องไปเสียทุกเรื่อง ยอมเขาหน่อยไม่ได้หรือยังไง กำลังท้องกำลังไส้อยู่อารมณ์แปรปรวน นะแม่ผมกราบละ งานผมก็ยุ่งมากพอแล้วอย่าให้ผมต้องมาปวดหัวเรื่องน้ำเน่าแม่ผัวกับลูกสะใภ้แบบนี้เลย นั่นล่ะนางใบตองจึงสงบแต่ไฟใต้น้ำนั้นยังคุกรุ่นแม้จะรู้สึกตัวดีว่า กงกรรมกงเกวียนที่นางเคยทำไว้กับแม่ผัวกำลังจะเริ่มขึ้นแต่ทำไมนางถึงยอมผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ก็ไม่รู้ทั้งๆที่เตรียมใจทำใจไว้ส่วนหนึ่งแล้วก่อนหน้านี้ จนกระทั่งลูกสะใภ้คลอดนางใบตองก็รู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นหมาหัวเน่าเข้าไปเสียทุกทียิ่งพอหล่อนมีลูกซึ่งหล่อนก็รู้อยู่ว่าลูกนั้นเป็นสุดยอดปรารถนาของทั้งผัวและแม่ผัวลูกสะใภ้ก็ตั้งเงื่อนไขขึ้นมาหยุมหยิมยุบยับ ถ้านางใบตองอยากจะอุ้มหลานนางก็ต้องทำตามลูกสะใภ้สั่งเวลาลูกชายไม่อยู่ลูกสะใภ้ก็ชี้นิ้วสั่งแม่ผัวทำโน่นทำนี่อย่างกับเป็นคนใช้พอนางใบตองไม่ทำลูกสะใภ้ก็ตะบึงตะบอนสร้างเรื่องไปอ้อนผัวแป๊บเดียวไอ้ลูกชายก็มาอาละวาดโวยวายใส่เอากับแม่อีก นางใบตองรักหลานก็รักมาก รักลูกก็รักมากแต่กับลูกสะใภ้นี่ทำไมถึงทำใจยอมรักไม่ได้ ยอมรับและยอมทำดีด้วยไม่ลงสักที ยิ่งหล่อนทำตัวร้ายกับนางเมื่อไหร่ก็ยิ่งอยากจะเอาคืนซะให้หนักให้สาสมใจ รู้ทั้งรู้ว่าถ้าไม่ยอมรับแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวทั้งที่รู้ว่าระหว่างนี้ตนต้องรับกรรมเก่าที่เคยทำไว้กับแม่ผัวแต่นางใบตองก็ยังฝืนสร้างกรรมใหม่ต่อลูกสะใภ้อีก ลูกมันเองก็เป็นผู้ชาย สักวันหนึ่งเถอะ มันก็จะต้องโดนลูกสะใภ้มันทำเช่นนี้เหมือนกันนั่นแหละ เชื่อเถอะ นางใบตองปลอบใจตัวเองแทนที่จะทำให้ทุกอย่างมันหยุดอยู่ที่ตัวเคยราวีกับแม่ผัวมาเช่นไรรู้ทั้งรู้ว่ามันทุกข์ทรมานและเจ็บปวดแต่ก็ยังดื้อดึงจะทำต่อและตั้งความมุ่งมา่ปรารถนาไว้อีกว่าจะต้องให้ลูกสะใภ้ของตนได้รับกรรมแบบตนเข้าสักวันจนได้ มันเรื่องอะไรที่ฉันจะต้องมารับบทนี้คนเดียวกันล่ะ คนอย่างมันต้องได้รับบททั้งลูกสะใภ้และแม่ผัวแบบที่ฉันเคยเจอสิ มันถึงจะสมน้ำสมเนื้อกัน นางใบตองคิดเข็นเขี้ยวเหมือนอย่างนางร้ายในละครหลังข่าวที่นางชอบนับแต่วันนี้เป็นต้นไปนางจะต้องเริ่มบทร้ายกาจเอาคืนซะบ้าง รู้อยู่แล้วว่าจะต้องรับกรรมที่เคยทำไว้ แต่ตอนนี้ขอให้มันได้รับความเจ็บปวดก่อนก็พอเสียงแตรดังแปรนแปรนของลูกตะแปะรถย้อมผ้าดังเข้ามาใกล้นางใบตองนึกกระยิมในใจ เจ้านี่มันสืบอาชีพย้อมผ้ามาแต่รุ่นพ่อจากหาปี๊บเดินย้อมมาจนเดี๋ยวนี้มีรถมอเตอร์ไซค์รับย้อมแล้ว นางใบตองก็เป็นลูกค้าที่ดีมาตลอดตั้งแต่สาวยันแก่ยิ่งลูกสะใภ้ขยันซื้อเสื้อผ้าใหม่มาให้นางก็ยิ่งขยันใช้บริการ เสียงแตรดังเข้ามาใกล้แล้วนางใบตองหอบผ้าทั้งกองเดินลงจากบ้านไม่สนใจสายตาลูกสะใภ้ที่มองตามด้วยความขุ่นเคือง และก่อนที่จะก้าวลงบันไดไปก็ไม่ลืมที่จะหันกลับมาค้อนขวับให้ลูกสะใภ้แรงๆจนหน้าหัน แต่พอเท้าที่จะเหยียบบันไดขั้นถัดไป กลับเหยียบเข้ากับชายเสื้อจนสะดุดร่างนั้นหล่นโครมลงบันไดห้าขั้นไปกลิ้งโคโลอยู่ข้างล่างเสื้อผ้าทั้งหมดก็หล่นตามมาถมร่างจนมิดแต่ทำไมนางใบตองจึงไม่รู้สึกเจ็บอะไรตรงไหนเลยนะ ตายละคุณแม่เจ็บปวดอะไรตรงไหนหรือเปล่าคะเนี่ย ตอนนี้กุ้งยังลงไปช่วยแม่ไม่ได้นะคะเลี้ยงลูกอยู่ ถ้าคุณแม่เดินขึ้นมาไม่ได้ก็ขยับตัวขึ้นบันไดมาเองนะคะ ลูกสะใภ้พูดพลางชะโงกหน้าลงมาดูและยิ้มด้วยสายตาร้ายลึกในใจของนางใบตองพลันนึกไปถึงวันที่ตนเองผลักแม่ผัวตกบันไดแล้วก็สะดุ้งสุดตัว โอ้ นี่มันถึงคราวของเวรกรรมเขาเล่นงานนางใบตองเอาซะแล้วอัมพฤกษ์เล่นงานนางเหมือนดังกับแม่ผัวและละครฉากเก่าฉากนั้นก็หมุนวนเวียนไปมาอย่างนี้อีกเช่นเดิม คงจะมีแค่เพียงตัวละครเท่านั้นที่เปลี่ยนไปนั่นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทุกสรรพสิ่งล้วนย่อมแปรผันเมื่อในวันหนึ่งลูกสะใภ้จะต้องกลายมาเป็นแม่ผัว ฉะนั้นแล้วจงรักและดูแลเขาให้เหมือนรักและดูแลลูกของตัวเองถ้อยทีถ้อยอาศัยกันทุกอย่างนั้นจะสนับสนุนให้ครอบครัวพบเจอแต่ความสุข